สำหรับที่ดินหลังบ้านปีนี้เราจะปลูกเป็นมันฝรั่งนะ <laughs> โอ้ยเข้าไปไหนเข้าไปไหนออกมานี่ สวย ฮะ โอ้มีการแบ่งขนมกันในนาอีกโอ้ย อุ้ย Hokkaido Family โอ้ย อากาศร้อนมากเลยวันนี้นะยี่สิบหกองศา
花ママにあげる。
อ๋อเอามาให้แม่ขอแม่หน่อย
あ。
เอ้า เอามาขอแม่หน่อย
いっちゃった。
อ่าขอแม่อันหนึ่งขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
たんくんか。
ขอบคุณค่ะ หนูเอาไว้ในต้นเอาไว้ให้มันอยู่กับต้นมันจะสวยกว่านะ เซรี
あちこ。
เซรีเซรีโมいいかな。そ、そのままの方がかわいいでしょ。
うん。
うん。もう取らなくていいよ。ね。
ไม่
ใช่ไหมคะ จะเก็บไปไหนคะ เก็บไปไหนคะหัวฟูเลยหนูน่ะ ฮะ พ่อไถนาอยู่ตรงนี้ ตรงนี้นะ ที่ดินหลังบ้านตรงนี้นะคะ นี่อยู่ติดบ้านเลย อันนี้ตัวบ้านใช่ไหม แล้วก็ อันนี้ก็เป็นหลังบ้านเรานะคะ ก็สำหรับที่ดินหลังบ้านปีนี้เราจะปลูกเป็นมันฝรั่งนะ ปีที่แล้ว ที่ดินตรงนี้เราปลูกต้นบีดเนาะ ปีนี้จะเป็นมันฝรั่งนะ ปลูกเวียนกันไปในแต่ละปีแต่ละปีนะคะ แทรกเตอร์เขามีทั้งแอร์มีทั้งทีวีเนาะ สบาย แทรกเตอร์เขาน่ะ โอ้ยวิ่งจับผีเสื้อ โอ้ยวิ่งจับผีเสื้อ <laughs> วิ่งจับผีเสื้อ นี่พุ่มดอกไม้ เอ้า <laughs> โอ้ยเข้าไปไหน เข้าไปไหน ออกมานี่ โอ้ย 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 เอาระวังลูกระวัง ระวังมันทิ่มตาเด้อเคียวสเกเตโอ โอ้ย เก็บมาอีกแล้วขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ อ่ะแล้วเห็น เห็นพงดอกไม้แล้วไม่สนใจ ไอ้นั่นละ ไม่สนใจผีเสื้อแล้วเหรอ เซรีมานี่แล้วไอเด้เซรีไอเด้ มันก็วิ่งเก่งแท้ละเด็กน้อยนี่นะมันไม่รู้จักเหน็ดจักเหนื่อยไม่รู้จักง่วงไม่รู้จักอะไรเลยเนาะ ฮะ เมื่อไรแบตจะหมดนี่ เมื่อไรแบตจะหมดเอา มุดเข้าไปอีกแล้ว นั่งอยู่ตรงนี้อากาศเย็นสบายมากเลย โอ้ยลมเย็น ลมเย็น <laughs> ไอตัวนี้นี่มันวิ่งเก่งจังเลยล่ะ
泥だらけに。な、な、て、
เอ๊ะ ดอกไม้สวยจังเลยค่ะ
そうだって、
เซรี
何が。
ฮันนะคิเรดาเนะ ดอกไม้สวยจังเลยค่ะ อะไรคะนี่นะ อะไรคะโอ้โอ้ยแล้วก็ใส่เสื้อสีชมพูมาเดินทุ่งนาเด้อเขา ตอนนี้ก็เป็นเวลาหกโมงครึ่งแล้วนะคะทุกคน เรากำลังพาเด็กๆออกไปข้างนอกนะ เราจะพาเด็กๆไปดูซากุระตอนกลางคืนนะเขาจะมีการเปิดไฟส่องต้นซากุระนะคะไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงนะเพราะเป็นการไปดูต้นซากุระตอนกลางคืนครั้งแรกของเรานะพ่อบ้านก็เป็นครั้งแรกด้วยนะ ก็เลยได้โอกาส เดี๋ยวพาเพื่อนๆไปดูด้วยนะไม่รู้ว่าจะสวยถูกใจหรือเปล่าต้องไปดูกันนะจ๊ะ จอดรถกันหาที่จอดรถกันจ้า มีไหมมีไหม อุ้ยสวยนะเห็นไหมเขาจะเปิดไฟส่องข้างล่างนะคะ นี่เขาจะเปิดสปอตไลท์ส่องไปข้างนี่ นี่ โอ้ยสวยแบบว่า มันเป็นอีกอารมณ์หนึ่งเลยอ่ะ เดี๋ยวเราจะเดินดูไปเรื่อยๆนะทุกคนมันจะกว้างมากเลย มันเป็นที่เดียวกันเป็นที่เดียวกันกับที่หญิงเคยมาเมื่อสองปีที่แล้วนะถ้าใครเคยดูคลิปที่หญิงมาพาทำโอเบนโตะทำขนมปังพาเด็กๆมาเที่ยว ชมซากุระนะเป็นที่เดียวกันนะคะแต่ตอนนั้นเรามาตอนกลางวันเนาะ แต่ว่าปีนี้เรามาตอนกลางคืนเรามาเปลี่ยนบรรยากาศนะคะ อยากให้มีรถมาขายลูกชิ้นขายน้ำปั่นขาย ผลไม้ขายลูกชิ้นทอดลูกชิ้นปิ้ง ปลาหมึกย่างอะไรอย่างนี้เนาะ อุ๊ย ตอนแรกแม่ก็นึกว่าเคนโตะกับพี่ทาคุมิกับเซริกะเขาจะไม่ enjoy นะแต่พอมาปุ๊บเอ้ามันเข้าป่าแล้วแข้ง เอ็งจะเข้าป่าไปไหนวะนี่ <laughs> ปวดหัวกับเคนโตะแต่เคนโตะกับพี่ทาคุมิ enjoy มากดูสิ เป็นคนละ feel กับที่เรามาตอนกลางวันนะมันอาจจะเห็นสีของดอกไม้ไม่ชัดแต่ว่า แต่ว่าพอข้างๆมันเป็นมืดเนาะแล้วมัน มันเด่นไงมันเห็นเป็นต้นเด่นอะเอาถ่ายรูปหน่อยเอาให้พ่อถ่ายให้อะ ซีจื้อมั้ง
ちょっと怖い写真。
見せて。
<laughs> โอ้ยหนอ โอ้
ケントの顔見えてねえ。
จบละแค่นี้แหละทุกคนมัน มันไม่ได้มีเยอะนะคะโอ้ยสวย ฮะ เอ๊ะ โอ้ยอันนี้วิ่งจนรองเท้าหลุด โอ้
ケント。
ยโอ้ยโอ้ยโอ้ย วิ่งจนรองเท้าหลุดเลยมวยน้อยนี่
おか、お母さん、あいつがいない、ケント。
อ่ะเดินกลับกันนะจ๊ะทุกคนเรามาสุดทางแล้วแล้วก็ต้องเดินวกกลับไปกลับไปที่ที่จอดรถนะคะ
お母さん、今日家帰ってご飯食べんの？それかどっかで食べんの？
ให้ どっかで食べるよ。
やったー。
<laughs> กลับแล้วจ้ะ เมื่อกี้เคนโตะมันเดินไปเห็นหมาคน มันไปขอเขาถ่ายรูป ขอถ่ายรูปหมาหน่อยได้ไหมครับ <laughs> เขาก็ใจดีให้ถ่ายเมื่อกี้นะโอ้ยตลก กินไข่ค่ะ เคนโตะกับทาคุมิ วันนี้เคนโตะกับทาคุมินอนกับแม่นะคะ หมวยน้อยนอนกับพ่อนะ มาเจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้วันอาทิตย์นะ กับวันหยุดสามวันของญี่ปุ่นนะคะ วันหยุดสามวันกับเด็กๆนะคะ วันนี้วันอาทิตย์ พรุ่งนี้วันจันทร์นะ เด็กๆหยุดเรียนนะคะ เป็นวันหยุดของญี่ปุ่นนะคะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ これから、えー、あっち側にある家の近くにある畑に行きます。え、芋を植えるのを手伝いに行きます。
อ่า ไออ่ะขึ้นรถไปกันจ้ะ
滑らないで。
ก็เราจะไปกันที่ที่เมื่อวานนะ ที่พ่อบ้านเอ่อไถพรวนเมื่อวานนะคะ ก็จะไปที่ตรงนั้นนะ อยู่หลังบ้านเองนะ ไม่ไกลนะคะ
止まります。ここみんな着くよ。
止まるんだね。
みんな着きましたよ。
ไปโอริเตกุดาไซ
あっちだよ、あっち。
こちら。
ไอเอาเอาลงลง
ピー。
ลงลง
い
โอ้ยมันหมด เดี๋ยวต้องไปขนมัน เอารถเคนไปขนมันมาใหม่นะคะ มันหมดรอบนึงแล้วต้องไปขนมาอีกรอบนึง กลับมาบ้านนะจ๊ะ
お、
ห้องเก็บของเรา
包丁がある、包丁。
ห้องเก็บของเราก็จะรกนิดนึง
あとコインも。
นี่เราก็จะมา เคนอันนี้ไหม เมลอน
ありがとう。
อันนี้เมลอนของเคนโตะอันนี้ให้เซริกะโคเรเซริกะ
ありがとう。オッケー。
เออทาคุมิเอาอะไร
あ。
เอาโค้กไหม โคลา
No.
no เอาอะไร
あ、サイズは。
サイダー。
ไซด้า ไซด้า อ่ะ นี่ ไซด้า อ่ะ โอเค
ありがとう。
ไอ
僕
เอ๊ะเคนเปลี่ยนเหรอ
は。
ทำไมไม่เอา เคนชอบเมลอนไม่ใช่เหรอ อุ้ยเอาไปไป
ガラナ。
เอาไป เดี๋ยวแม่
ガラナ。
แม่เอาอะไรดีอะ แม่เอา แม่เอาหน้ามาจะ อุ้ย พ่อกับปู่ พ่อกับปู่ปลูกมันตั้งแต่เช้ายังไม่ได้กินน้ำสักแอะ เด็กๆไปเล่นที่ <laughs> ที่สวนแป๊บเดียวเองได้น้ำคนละขวด <laughs> ชีวิตเนาะ
開けて。
ทำไมมันสบายแท้เด็กสมัยนี้นี่ เคสじゃないや、たくみ。たくみ。あ、ありがとう。たくみ、ここ座っていいよ。ここ、ここ、それ、それ、セリカ。ดูท่านั่งเขา พี่ทาคุง เอ็งจะเป็นเกษตรกรในอนาคต เอ็งจะนั่งท่านี้ยังไง <laughs>
いや、俺さんぼんの手で持てるんだよ。
โอ้ยชีวิตนี่เนาะ อืม ดูท่านั่งเขา
早く持ってよ。
บ๊ายบาย เอ้ยดูสภาพ ดูมือสิเทมิเซเตเทแม่บอกให้ใส่ถุงมือก็ไม่ยอมใส่
やだだ
ฮะ แม่บอกให้ใส่ถุงมือก็ไม่ยอมใส่โอ้ดูสิดูหน้าสิเที่ยงแล้วป้ากลับบ้านไปกินข้าวเที่ยงกันไปไปกลับบ้านไหนดูเคนโตะสิ
これね、ブルー見てね。
เคนโตะดูสิเขามิเซเตเขาอู้ยดูสภาพแต่ละคนสิ <laughs> ต้องเอาไปลงอ่างก่อนเด้อให้มันอาบน้ำก่อนแล้วค่อยกินข้าว
虫だ、黒いテントウムシ。
ไปอาบน้ำก่อนแล้วค่อยกินข้าวไปไปมาเจอกันอีกแล้วนะคะวันที่สามนะเฮ้ยเลี้ยงลูกติดกันสามวันเหนื่อยกว่าทำงานอีกทุกคน <laughs> ปวดหัวเด็กแต่ละคนนี่เอาใจไม่ถูกไออีกคนนึงอยากทำอีกอย่างหนึ่งอีกคนนึงก็อยากทำอีกอย่างหนึ่งนะคะอืมไอตัวน้อยๆนี่โอ้ยเอาเอ้าหนูขนมร่วงนั่นน่ะเก็บเก็บเก็บใส่ถุง
ここに置いといてるから。
เออหนูจะมาทิ้งไว้ตรงนี้นี่นี่ใส่ถุงใส่กระเป๋าใส่ดิใส่กระเป๋านี้อ่ะใส่กระเป๋าเสื้อนี่เอาหืมทีดอกไม้มันเก็บใส่เสื้อได้ที่ขนมมันโยนทิ้งอ่ะโอโคโคนี่ให้โอเคไปไหนคะ ไปไหนคะ อุ้ยเซรีเซรีไปดูเห็ดไปไปดูเห็ด คิโนโกะ คิโนโกะมินิโกะไปไปดูเห็ดกัน ไปไหนพาไปสิพาพี่ๆไปดูเห็ดสิ ไปดูเห็ดกันเร็ว คิดว่าน่าจะ น่าจะเยอะอยู่แต่ไม่รู้ว่าปู่กับย่ามาเก็บไปบ้างหรือยังนะคะ อ๋อนี่ไง นี่ไง
おー、でかいの育ってる。
อุ้ยมันบานอีกแล้วโดดเลย
あー、
อ้าวโอ้โห
育ってる。
ค่อยมาเก็บตอนเย็นแม่ไม่ได้เอาถุงมาด้วย ยูกาตาโทโร่อืม
夕方育ってる。
หู นี่ไงเคน
結構育
เคนมิเตะ
ってる。
ทุกคนเห็ดเต็มเลย
わー、でかい。あ、ちょでかいよ。
<laughs> นี่ ฝั่งนี้ก็มี
もうちょっと大きくなってからに。
ฝั่งนี้ก็มี
夕方ね。
เต็มเลย นี่ด้วย อืมฤดูนี้นะเห็ดจะออกเยอะนะคะ เห็ดจะออกเยอะช่วงฤดูใบไม้ผลินะคะอันนี้เป็นเห็ดธรรมชาติเนาะเราไม่ได้แบบว่า ปลูกในห้องในเฮาเราปลูกแบบเอา เอาพูดตรงๆคือเราปลูกแบบทิ้งขว้างนะ <laughs> เอ้าใส่ชุดทำงานมาไม่ได้ทำงานมาเล่นเฉยเลย <laughs> เคน เขาไปรดน้ำต้นไม้ แล้วดูบัวรดน้ำเขา บัวรดน้ำเองใหญ่ไปไหนนี่ <laughs> ใหญ่ได้อีกแล้วนี่ เออ เอ้า อ๋อเปลี่ยนอันเปลี่ยนอัน เปลี่ยนอัน อ๋อลาบิโตโอ้ยลาบิโตลาบิด โอเคลาบิโตโอเค
これはもう。
หนักนะเคนโอโมยโย
いいよ。
よしโอเคเอาไปไป ทำงานทำงานเคนเคนไปรดอิจิโกะสิสตรอเบอรี่อ่ะสตรอเบอรี่โอมิซุยาเตะ
うん。あ、それね。
อืม
あ、それか。あ、俺好きだと思った。
いや、あっちでいいよ。
ここやって。
โอ้ยมารดสตรอเบอรี่โอ้ยอ่ะรดน้ำให้สตรอเบอรี่สิ เออนั่นแหละ รดเยอะๆรดเยอะๆปีนี้คิดว่าสตรอเบอรี่เราน่าจะ ออกเยอะนะ ปีที่แล้วได้กินเยอะมากเลยนะทุกคน ปีที่แล้วมันออกเยอะมากเลยอะ ปีนี้คิดว่าน่าจะเยอะกว่าปีที่แล้วอยู่นะ
もう一回水。
มาต่อกันช่วงบ่ายนะคะทุกคนเราจะมาปลูก ปลูกมันนะคะตรงนี้นะ เป็นอีกที่หนึ่งของเรานะคะห่างออกจากตัวบ้านมาประมาณเกือบสองโลนะคะ ประมาณหกไร่ด้วยกันนะที่เราจะปลูกวันนี้นะคะตรงนี้เนาะ พอดีปู่กับย่าเขามีแขกมาที่บ้านนะคะก็เลย ให้ ให้ดูหลานให้ด้วยแล้วก็ให้รับแขกไปด้วย เสร็จแล้วนะจ๊ะ หกไร่นะคะสำหรับการปลูกมัน อันนี้ช่วงสุดท้ายเดี๋ยวต้องเอา นี่นะคะ ก็เสร็จไป เสร็จเรียบร้อยแล้วสำหรับการปลูกมันพันธุ์ที่สองของเรานะคะ ก็หกไร่นะ ตรงนี้เสร็จแล้วใช้เวลาเกือบสองชั่วโมงนะคะ ประมาณชั่วโมงสี่สิบนาทีนะ เสร็จเรียบร้อยแล้วอะเดี๋ยวเราจะไปปลูกต้นบีทที่เหลือต่อกันนะคะ นี่ พ่อบ้านกับปู่ก็ขับรถเคนแล้วก็ขับแทรกเตอร์กลับ เมื่อกี้ปู่ขับรถกระบะเล็กมา แต่หญิงขับคันนี้มา เดี๋ยวจะต้องกลับไปรอบนึงแล้วก็จะต้องเอาใครมาเอารถ <laughs> อีกคันนึงกลับด้วยนะ อ่ะกลับมาถึงบ้านแล้วกำลังจะเตรียมตัว ไปปลูกบีดต่อนะคะปลูกต้นบีดต่อแต่ว่า เด็กน้อยสองคนจะตามแม่ไปด้วย บอกว่าหนูจะไปด้วยหนูจะไปทุ่งนาด้วยแต่ว่าพี่ทาคุมิไม่ยอม ไปด้วยนะคะพี่ทาคุมิเขาโตแล้วเนาะเขามีความคิดเป็นของตัวเองแล้วเขาสามารถตัดสินใจได้ว่าเขาจะอยู่บ้านหรือเขาจะไปนะ เขาบอกว่าเขาขออยู่บ้านคนเดียวนะ ไม่รู้อยู่ทำอะไรนะบอกว่า อยากดูโคนันตอนต่อไปนะคะ ไม่รู้ดูกี่ตอนแล้วแม่ก็ไม่รู้แม่ก็เลยบอกเออ แม่ต้องทำงานด้วยเนาะไปช่วยเขาทำงานก็เลย ก็เลยให้เขาอยู่คนเดียวไปอยู่ปสองแล้วอยู่บ้านคนเดียวได้สบายนะคะ เดี๋ยวจะต้องไปเตรียมต้นอ่อนบีดขึ้นหกล้อนะคะแล้วก็เราจะไปปลูกต้นบีดที่เหลือกันฝั่งนู้นนะ ไปกันจ้ะ
早いね。
อ๋อเคนโตจะไปช่วยงานแม่
十、
อ่ะ 入れて。
抜けた。うん、やらない。
ここもけん、けん、けに。はい。あ、さに。待って待って。ここここ。はい。あ、ここにも、ここにも。
プレゼントあるよ。
こっちもこっちも。
いいよ。
โอ้มีการแบ่งขนมกันในนาอีกโอ้ย <laughs> มีการเอาขนมมากินในนาอีกโอ้ยชีวิตเนาะ
S A two one day day.
เอาเลยเองไม่ใส่ไปให้ถึงข้างล่างเรา
One day say.
<laughs> อ่ะ ไอ้入れて入れてはいโอเคเสร็จแล้วเนี่ย โอ้ยมีการหอบต้นกล้ามา
シェリカがない。
หอบต้นกล้ามาเอ้ามีแบ่งต้นกล้ากันด้วย
いっぱいあるんだけど、シェリカ。
อ่า
入れる？
อ่ะมานี่มานี่
มานี่มานี่
มานี่อ่ะตรงนี้ตรงนี้เจอแล้วเจอแล้ว อ่ะตะโย
どこで？
อ่ะเสรีมาใส่นี้ โอ้ยหมดก็ไปหอบมาใหม่เอ้า
あ。
หนูใส่ดีๆสิคะลูก ให้
か。
เอาใส่มาเร็วๆลีลาอีกเนาะ
かかね。
ไอ้โอเค ไอโอเค แม่ขอกลับบ้านก่อนนะ เพราะว่าจะต้องไป หุงข้าวทำกับข้าว และที่สำคัญ จะต้องเอาลูกหมาสองตัวไปอาบน้ำด้วย เพราะว่ามันเลอะมากเลย ลูกหมาสองตัวนี้มันเล่น <laughs> นี่ ลูกหมาสองตัวนี้มันเล่นเลอะเทอะกัน อ่ะไปใครเหรอ กลับบ้านกันนะ กลับบ้านกันนะ เอาเอามากินข้าวโตซัง
いいいい。
โกฮัง
潰れた魚。食べていい？いい。
お母さん取ってやる。
取れない。た、
เอากินผักด้วย
潰れた魚。
潰れた魚。ไอ้อุด้งไอ้
そうでも。
ご飯もあるよ。白いご飯มีข้าวสวยด้วยนะ ใครเอาข้าวสวย มันมีผัดอุด้งแล้ว บางคนก็กินผัดอุด้งแล้วไม่ไม่อยากกินข้าวสวยก็ไม่เป็นไร เพราะมันเป็น เออมันเป็นแป้งเหมือนกัน <laughs> ก็เลือกเอาอันไหนสักอย่างนะอ่ะอ่ะกินกิน
あっち、ち、ビタミン C。
อันนี้ของโตซัง
水飲みたい。
水見た。すげえな。うん。
อืม
なかなかないよ、こんな油出てくる。
どれ？うん。แค่นี้เหนื่อยบอกเองทำงานเยอะเองเหนื่อยใช่ไหม疲れたんでしょ？いっぱい仕事ね、手伝ってくれたもんね。 <laughs> うん。
シャリかも
うん。
手汚くなっちゃった。
うん。綺麗になったでしょ？
うん。
ทำไมมันมีแต่คนเรียกร้องปลาแท้ล่ะ ปลากับไก่ทอดหมดแล้ว ไก่ทอดหมดแล้ว หืม ปลามันอร่อยบอกอุ้ยเคนเคน เคนเคนกินนี้ด้วย อุด้งด้วยไออุด้งโม ไอ เคนมันอู้
うわ。
อุ้ยเคนเองเคี้ยวเยอะๆนะเคี้ยว ข้ามข้ามข้าม โอ้ยเคนโตมันกินเก่ง
めっちゃ飛ぶな、そんな食い方したら。
เป็นยังไงบ้างคะทุกคนสำหรับคลิปสามวันของเรานะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปแต่เพียงเท่านี้นะทุกคนเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะ
ねえ、みんなで言うよ。
อืม
せーのでさん、はい。バイバイ。さようなら。せーのでさん、はい。グッナイ。